แม่งโคตรเท่
ไม่ตายไม่ตาย
แต่มึงทำไอ้นี้ให้ดีกว่านี้หน่อยไม่ได้ให้นี่นี่นี่ถามเขาดิไอ้นี่ต้องทำให้สวยกว่านี้เนาะ
ได้ได้ได้ ไม่รู้ต้องทำยังไงไงหนูไม่อยากให้ปลวกมันกิน
ก็ใช่ไงทำไอ้นี่แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ปูนซีเมนต์เว้ยต้องปูนขาว
ใช่ใช่แต่ว่ามันต้องเนียน
อ๋อเหรอ
เออแล้วทำแล้วสวยเลยเนี่ย
อันนี้อาจารย์เอ็มเขาลองมาป้ายหนูไม่อยากให้ปลวกมันกินเพราะว่าอยากเก็บไปพวกนี้ไว้
อืม อืมแล้วสวยสวย
แต่จริงๆถ้าเกิดว่ามีพวกฝ่ายศิลป์อะไรที่เขาเก่งๆพอปูนขาวเสร็จแล้วก็ให้เขา
อืม
ให้ทำแบบแบบนี้อ๋ออ๋อโอเค
ล้อ texture
นี่ชุมแสงนะหายากมากนะดูดิ
สวย
สวยมากได้นุ่มไข่เน่า นาราแล้วออกลูกจริงๆนะ
ไข่เน่าครับ ออกลูกทุกปีหนูเก็บไปให้อาแตงอาต่อยอาแตงชอบกิน
ออกแบบ เป็นเป็นลังอ่ะ
เพราะผมกำลังเล็งอยู่อะโหตัวนี้สวยมาก
อืม
ต้นไข่เน่าครับมันจะมันจะเดี๋ยวพอพฤษ
ผมไม่เคยรู้จักต้นไข่เน่าเลย
สวยมากแล้วลูกมันอย่างนี้
ใช่ครับมันมันมันเป็นสมุนไพรไทยครับ
ลูกใหญ่เบ้อเร่อ และกลิ่นเหมือนไข่เน่าเลย จริงๆจริงๆจริงๆแต่คนก็กินคนก็กินกันคนก็กินกันอืม
แต่กลิ่นไม่ได้เหม็นอะไรมากครับแต่ว่าสีมันดำเหมือนไข่เน่าพอเข้าหน้าอ่ากุมภามีนาเมษาเนี่ยมันจะเหมือนไม้ตายเลยพี่ดุ๊ก
อืม
มันจะมีแต่กิ่งไม่มีใบเลย
คนนึกว่าตายต้นนี้เป็นร้อยปีนะครับ
นั่นน่ะ
จริงมันโตช้า
นี่ชุมแสงต้นนี้ดีกว่ากี่ปีบอกเขาดิ
หนูว่าต้องมีสองร้อยสามร้อยอ่ะ
เออ
ว่ามันเป็นสองนางอะพี่
แล้วปลูกเนี่ยมันปลูกนี่มันเท่มากต้นเดียวเนี่ยสองต้นเนี่ยพอแล้ว
ใช่ใช่ใช่ มันเป็น มันเป็นเหมือนเห็ดอะเป็นแบบว่าเป็นเป็น
แม่งเท่ อืม
ลมลื่น